สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ iBiz Insight เพราะชัยชนะบนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลึกครับ เรากำลังคุยเรื่องราวของการแข่งขันนะครับ ก็คือขีดความสามารถทางการแข่งขันของไทยนะครับ เมื่อเราไปอยู่ในเวทีโลกครับ แล้วก็แน่นอนครับว่านโยบายของรัฐบาลที่ประกาศออกมานะครับ ทั้ง 11 ข้อนะครับ ถือว่ามีส่วนสำคัญครับที่จะชี้เป็นชี้ตายนะฮะว่าเราจะมีอันดับขยับขึ้นได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มาคุยกันต่อครับ เกี่ยวเรื่องของขีดความสามารถทางการแข่งขัน แล้วก็นโยบายของรัฐบาลกับพี่โก้รัชพลเหล่าวานิชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก็ผ่านไป2ตอน
อ่ะเราฉายภาพรวมของเรื่องขีดความสามารถการแข่งขันในตอนแรกนะ World Economic Report เนี่ยแล้วเราอยู่อันดับ 31 เอาละถึงมันจะกระโดดขึ้นมา
ครับผม ครับ
6 อันดับก็ตามเนี่ยแต่ถ้าไปดูในไส้ในเราก็ยังอยู่เป็นประเทศที่มันติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางขยับขับเคลื่อนก็ไม่ได้สักที
อืม
เหมือนมนุษย์ค้นหาตัวเองไม่เจอที่ผมเปรียบเทียบไป
อืม
แล้วมาดูนโยบายของรัฐบาลใหม่ป้ายแดงเนี่ยหลายๆอย่างมันก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจนในแง่ของ vision
อืม
คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นรัฐบาลที่มาขัดตาทัพแล้วก็รอการปฏิรูปอะไร11 ด้านอะไรนั่นนะฮะแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนคุยต่อสักนิดหนึ่งก็คือว่า ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยที่มันติดอยู่ในประเทศที่เป็นประเทศที่เราเรียกว่าประเทศ
ครับ
กับดักรายได้ปานกลางเนี่ย
รายได้ปานกลางอืม
ถ้าเราไปดูจากไอการผลของ เขาเรียกอะไร GCI เนี่ย Global Competitiveness Index เนี่ยนะฮะที่
อืม
World Economic Forum เขาจัดอันดับมาเนี่ย
อืม
เราจะเห็นภาพชัดว่าไอ้เรื่องของ innovation กับไอ้ sophisticated ไอ้ business ทั้งหลายของเราเนี่ยมันยังไม่ไปไหน
อืม
นะฮะแล้วเราก็ยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินอยู่เราก็เลยยัง
ครับ
transition ไม่ได้สักทีในขณะที่คุณพี่มาเลเนี่ยเขาไปแล้วเขาไปอยู่ช่วง transition ที่ 2 ที่ 3 กำลังจะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแบบเต็มตัว
คือเมื่อก่อนไทยกับมาเลนี่โอ้โหแข่งกันมาโดยตลอด
คือที่ ถูกต้อง ที่เจตนาพูดถึงมาเลเซียเนี่ยหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องไปพูดสิงคโปร์แล้วสิงคโปร์มันเบอร์
เออ
1 เบอร์ 2 อ่ะ
เขาไปแล้วอ่า
แต่มาเลเซียเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงอินโดกับฟิลิปปินส์เพราะว่าตอนนั้นเขามีปัญหาเรื่องเสรีภาพทางการเมืองอยู่พักใหญ่
อืมฮึ
เขาก็ยังอาจจะอ่อนด้อยกับเราแต่ก็จะน่ากลัวในอนาคตนะอินโดนีเซียนี่ขนาดเศรษฐกิจใหญ่กว่าไทยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วรัฐบาลชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็ทำท่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แต่ว่าที่อยากจะพูดถึงมาเลเซียเนี่ยเพราะว่าผมว่ามันเป็นต้นแบบที่เราน่ามาดูเขา คือปัญหาของอย่างมาเลเซียไม่คล้ายๆเมืองไทยเนี่ยในแง่ของโครงสร้างประเทศเดิมก็เป็นประเทศเกษตรกรรมยางพาราเนี่ยผลิตแข่งกับเราอะสมัยก่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็เขาก็พยายามจะค้นหาตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะกูจะไปไงดีวะมายุคเนี่ยนาจงนาจิบอะไรเนี่ยก็เริ่มเห็น direction ของเขาชัดขึ้นเขาเริ่มพยายามยกระดับเป็นประเทศที่มี innovation มากขึ้น เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านนี้เขาค่อนข้างรุดหน้า อันนั้นก็คือเขาพยายามไปทางนั้นแต่ประเทศไทยเนี่ยเราจะไปทางไหนถ้าเราดูในนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ย
อืม
ไอ้สินค้าเกษตรเนี่ย ก็ดูเหมือนรัฐบาล มีมุมมองคล้ายๆว่ากูก็ประคองไปอะวะ
อืม
คือประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม
ครับ
ยังไงเกษตรกรรมมันยังต้องอยู่
อืม
คู่ประเทศไทยแน่ๆ แล้วก็ไปเน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะถ้าสังเกตก็คือจะพูดเหมือนกับว่าเฮ้ยเราคงไม่เอาเป็นพระเอกในแง่ของสินค้าเกษตรมากมายไอ้การที่จะต้องมาอุดหนุนประชานิยมแบบสมัยก่อนจำนำข้าวเนี่ยมันไม่ไหวอ่ะ
อืม
มันคงต้องเอาตามสมควรแก่เหตุ
อืม
เพราะฉะนั้น มันก็คงนโยบายทางด้านสินค้าเกษตรเนี่ยมันก็คงจะไม่มีการสนับสนุนกันแบบบ้าคลั่ง
อืม
ก็คงพยายามเน้นเรื่องลดปัจจัยการผลิตปุ๋ยเคมีต้นทุนให้ถูกลงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นภาพแบบเนี้ย
อืม แต่เท่าที่ดูแล้วเขาพัฒนาทางราบเลยนะ
ถูกต้องถูกต้อง
คือเขาไม่พัฒนาทางดิ่ง
มันไม่ได้ต่อผมกำลังจะพูด
อ่า
คือมันไม่ได้ต่อยอดในแง่ที่เอ๊ะคุณจะเพิ่ม value ของสินค้าเกษตรคุณยังไง
อ
หรืออย่างยางพาราเนี่ยพูดมา10
ืม
ชาติว่า เฮ้ยถ้าผลผลิตล้นมันต้องมีโรงงานรองรับนะโรงงานจะผลิตอะไรสมมติเราบอกมีโรงงานยางรถยนต์เจ้าใหญ่ๆของโลกมันมาผลิตในเมืองไทยหลายโรงแล้วก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันไม่พอเพียง เราจะเอาไงอ่ะเราจะถ้าเราจะกรีดยางขายกันทั้งประเทศแบบนี้เนี่ย
อืม
เราก็ต้องคิดนวัตกรรมทางด้านเอ้ยยางพาราเนี่ยมันไปทำอะไรได้อีกนอกเหนือจาก ยางรถยนต์คอนดอม
อืม
ถุงมือยางเนี่ยมันทำอะไรได้อีก
เออ เออคิดถึงคอนดอมมาเลยนะพี่ครับผมอืม
ต้องไปคิด ใช่ไหม มันก็ต้องไปคิดดิว่าเฮ้ยทำอะไรวะ
ครับ
จะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์จะทำนู่นอะไรก็ว่าไป
เออ เออไม้ยางทำเฟอร์นิเจอร์ก็เยอะ
เราก็ ไม่รู้เรื่อง
อืม
งงๆตัวเองหรือรูปธรรมอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับสินค้าเกษตรเกี่ยวกับป่าไม้ทรัพยากรเนี่ยไอ้ไม้พยุงเนี่ยตลกมาก
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเรามีป่าสัก ไม้สักในไม้อันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมสมัยก่อน
อืม
แม่งตัดกันจนเฮี้ยนเต้หมดต้องมาปลูกกันใหม่อุตลุดไปหมด ไอ้พยุงนี่เหมือนกัน
อืม
พยุงเนี่ยเนื้อไม้มันออกแดงๆแล้วก็แบบเข้าใจว่าจีนชอบ จีนก็สั่ง ซื้อ ก็ตัดกันเฮี้ยนเต้ไม้พยุงเนี่ย
อืม
ซึ่งผมว่าเรื่องนี้มันง่ายจะตายไปก็ส่งเสริมให้ปลูกไม้พยุงสิวะ
เออ
จะไปตัดในป่าทำไม
อืม
ก็ถ้าเราปลูกพยุงวันนี้อีก10 ปีข้างหน้าไอ้พยุงต้นนั้นมันก็ตัดขายได้
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เกิดป่าไม้
อืม
ก็เอาให้ชัดๆว่าส่งเสริมปลูกพยุงกัน
ครับ
ก็ว่ากันไป
อืม
อันนี้คือในเรื่องของสินค้าเกษตรเรื่องของรถยนต์ ประเทศไทยไม่รู้จะเอายังไงกับประเทศนี้นะ
เอ้าเราเป็นฮับรถยนต์
คือเป็นดีทรอยต์เอเชียแต่เป็นตอนนี้ก็คือเป็นโรงงานประกอบอะ
อ่า
เราคือโรงงานประกอบรถยนต์ แล้วก็เราก็บอกว่าตอนนี้ไป eco car ไป hybrid car ส่งเสริม BOI กันเนี่ย มันก็คือยังเป็นโรงงานประกอบ
เออ
แต่เราก็ยังไม่เคยมีแนวคิดว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย ไอไปทำแบรนด์เองเนี่ยไม่ work หรอกผมเห็นด้วยแต่สิ่งที่รัฐบาลควรจะให้ความสนใจคือ
ครับ
เขาเรียกอะไรอะ supply chain ของรถยนต์อะ
อืม
เราทำได้นี่นะหมายถึงไอ้อุปกรณ์ต่างๆไอ้ห่วงโซ่ของ
ห่วงโซ่ครับผมต่างๆครับ
อุปกรณ์ชิ้นส่วนรถยนต์หรือแม้แต่ไอ้ประดับยนต์เนี่ยทำเป็นเล่นไป
อืม
คนไทยมันช่างคิดนะ หลายๆอย่างที่มาประดับยนต์กันเนี่ยนะ
อืม
ผมว่าคนไทยไม่แพ้ใครนะ
เอออันเนี้ยพอได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น supply chain นี่ญี่ปุ่นเขาล็อกสเปคมาแล้วเราอาจจะทำได้
ไม่แต่ ก็ใช่แต่ว่ามันก็ต้องคิดค้น
เออ อืม
อะไรที่มันเกี่ยวเนื่องใช่ไหม
เออแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประดับยนต์ไม่แน่แต่ประดับมากๆตำรวจก็เรียกนะ
ใช่ไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะ
ครับผม
หรือเราบอกว่าสิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยก็รู้ทั้งรู้นะ เราพึ่งรายได้จากการส่งออกมหาศาล เราพึ่งแล้วหลังๆเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเราต้องพยายามไป sector อื่นเราก็มาส่งเสริมภาคบริการก็คือการท่องเที่ยวบอกโอ้โหต้องการเม็ดเงินเยอะแยะมากมายแต่โอเคละเราอาจจะมาสะดุดเรื่อง ไอ้การเมืองไม่มั่นคงไม่มีเสรีภาพมีชุมนุมเลยแต่มันมาแล้วก็ไปไอ้พวกนี้นะ แต่ถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ย facility ด้านการท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันพร้อมมาก โรงแรมเราเนี่ยแม่ง ผมว่ามากที่สุดในโลก
เออ
แล้วคุณดูทุกวันนี้ boutique hotel ขึ้นเต็มไปหมดตามเส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ย แล้วอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มันสร้างรายได้ลงถึงรากหญ้ามากที่สุดนะ
ครับ
เพราะมันเกี่ยวเนื่องตั้งแต่การบิน
อืม
สนามบิน
อืม
โรงแรมห้างสรรพสินค้ามัคคุเทศก์
พ่อค้า แม่ค้า
พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย
โอ้โห
ขนส่งนะก็คือเนี่ยไอ้รถ เขาเรียกอะไรรถนำเที่ยวรถท่องเที่ยวอะไรทั้งหลายไปจนหนึ่งผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยสปาอะไรเนี่ยนะ
อืม
เราไม่เป็นรองใครสักอย่างเรื่องนี้อ่ะแล้วไปถึงร้านอาหาร
อืม
ห้างสรรพสินค้า
ครับ
นี่คือทุกอย่างในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มที่เป็น sector ท่องเที่ยวเนี่ย มันคืออะไรที่มัน สุดยอดแล้วอะประเทศไทยเนี่ย
อืม
ทำไมไม่เอาให้มันแบบเอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยวะ
คือพัฒนาให้มันแบบว่าสุดขีดไปเลย วันนี้ยังไม่สุดขีดนะฮะ
มันยังไม่ได้มันสุดขีดแบบไหนอะคือมันเหมือนตอนนี้
เอาห้างใหญ่ที่สุด
ใช่ไงใช่ไงคือภาคเอกชนเขาทำไงแต่หมายถึงว่าผมกำลังมองว่าเฮ้ย
เออ เออ
รัฐบาลจะส่งเสริมเขายังไงไม่ใช่ พอมันสะดุด อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาปุ๊บตายสลบเหมือดแล้วเขาก็ใช้เวลาฟื้นกันอีกพักใหญ่
อืม
แล้วคุณดูห้างเปิดใหม่ๆทุกวันนี้ก็ล้างคนเดินไปเดินสิแอมบาซีเลยเนี่ย
เออ
ไม่มีคน
<laughs> เซ็นทรัลใช่ไหม เออเขาอุตส่าห์เคลมว่าห้างสวยนะ
แต่ว่า ใช่ไง
เออ
คือมันมี facility ทุกอย่างรองรับไงแต่ว่าเฮ้ยทำยังไงอ่ะที่จะเราจะเป็น magnet ให้คนไปเหมือน ญี่ปุ่น
อืม
เหมือนสิงคโปร์
ญี่ปุ่นนี่เขาไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยวนะแต่เขาพยายามทำแล้วคนก็ไปเที่ยวเยอะเหลือเกิน
นโยบายมันชื่ออะไรนะนายกอาเบะใช่ไหม
อาเบะครับผม
มุกควายเลยมุกประเทศไทยเมื่อ20 ปีที่แล้วเลย ก็คือส่งเสริมเนี่ยไทยส่งเสริมประเทศไทย การท่องเที่ยวไทยตอนนั้นอะไรนะ Visit Thailand Year
ครับ
ญี่ปุ่นก็มุกเดียวกันอ้าวเข้ามาประเทศฉันไม่ต้องทำวีซ่า
วีซ่า ครับผม
เขาก็บูมท่องเที่ยวเขาด้วยวิธีนี้เนี่ย
อืม
แล้วเขาเห็นอยู่แล้วว่าโอ้โหพอเปิดประเทศปุ๊บโอ้โหคนมากันมหาศาล
ไป เขาคัดเลือกนะเขารัฐคัดเลือกนักท่องเที่ยวนะอย่างไทยนี่เขาก็คัดเลือกเข้าไปนะ
เขาก็เลือกเป็นประเทศประเทศไง
อ่าฮะครับผม
นะ ก็ประเทศไทยก็เอาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวรัฐบาลเอาเลยจะเอายังไงจะมีมาตรการส่งเสริมเอกชนเขาตรงไหนที่จะช่วยเขาได้บ้างทำให้สุดๆไปเลย
คือบูมให้ถือว่าเป็นนโยบายหลักแล้วก็บูมมันให้มันโตก้าวกระโดดไปเลย
คือตอนนี้ยังหวังนะเพราะว่าคุณกอบการเนี่ย
ครับ
จากโตชิบ้าเนี่ย
อืม
เขาไปนั่งเนี่ยกระทรวงนี้ใช่ไหม
อืมฮึ
ก็หวังว่าเขาคงจะมีอะไรดีๆออกมา ซึ่งผมว่าประเทศไทยเนี่ยจุดแข็งจริงๆเนี่ย นอกเหนือจากภาคเกษตรที่เคยพูดถึงเรื่องการเป็นครัวโลกอาหารโลกอะไรเนี่ยนะ อันนี้ก็ควรจะทำให้มันเป็นรูปธรรมสักทีก็แล้วจริงๆก็อีกอะภาคเอกชนเนี่ยเขาพัฒนาไปเยอะแยะมากมาย ผมเนี่ยไป เขาเรียกอะไรซูเปอร์มาร์เก็ตทุก
อืม
เสาร์อาทิตย์เพราะต้องไปซื้อของเข้าบ้าน
อืม
ผมก็ดูสินค้าต่างๆตาม shelf เนี่ยผมพบว่า ไอ้การพัฒนาสินค้าเกษตรแปรรูปของเราเนี่ยมันไปไกลนะ ไข่ออนเซ็นก็มีนะเดี๋ยวนี้ไข่ไก่ออนเซ็น
โอ้โห
ใช่ไหมไอ้อาหารพวกผลไม้แห้งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยเวลาจะกินมะม่วงเขาเรียกอะไรมะม่วงเชื่อมอ่ะ
อืม จากมะม่วงเชื่อมอืม ครับ
ต้องซื้อมาจากมาเลนะเพราะว่ามันอร่อย
อืม
เดี๋ยวนี้ของไทยนี่อร่อยกว่ามาเลแล้วนะ
อ่า
develop จนดีได้ เหนือมาเลแล้วนะ
อืม
ไอ้ ตอนนี้ยังคิดอยู่เลยซ้ำญี่ปุ่นเนี่ยไอ้มันฝรั่ง ชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วไปอบกรอบอ่ะ
อ่า ครับ
ขายดิบขายดีโอ้ยคนไทยไปญี่ปุ่นนี่ต้องขนกลับมาเดี๋ยวนี้ทำได้ในเมืองไทยนะ
อืม
คือหลายๆสินค้าเนี่ยเราพัฒนาไปได้แล้วแต่ว่าเรายังไม่โปรโมทมันให้แรงอ่ะ
อืม
ซึ่งอย่างเงี้ยรัฐบาลต้องพยายามทำเรื่องพวกนี้เรื่องภาคท่องเที่ยวแล้วไปลิงก์กับสินค้าเกษตรเนี่ยเอาที่คุณพูดถึงเรื่องแนวดิ่งคือต่อยอดมันว่าเฮ้ยต่อไปคน
อืม
เมืองนอกมาฝรั่งบางคองเอเชียทั้งหลายมาเมืองไทยกลับไปนี่มันต้องนึกถึงสินค้า เกษตรตัวใดตัวหนึ่งที่มันต้องซื้อกลับบ้านอ่ะ
อืม อ่าใช่
ใช่ไหม
อย่างเราไปญี่ปุ่นเราก็ซื้ออะไรชาเขียวกลับมากุริโกะชาเขียวนู่นป๊อกกี้ชาเขียวกลับมา
อ่า อ่า อ่า
เออ
ใช่ไหม
เหมือนกันประเทศไทยก็ควรที่จะทำให้มันมี identity
เออ
จุดนี้ข้าวเป็นไง
บ้ามันต้องไปหุง
<laughs> อ๋อเหรอ เออนะฮะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของอะไรนะการท่องเที่ยว
คือผมว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้เร็วที่สุด
ทิศทางที่เราควรจะบูม ครับ
เพราะถ้านักท่องเที่ยวทั้งไทยเองเนี่ยและต่างประเทศเนี่ย
อืม
เริ่มมาจับจ่ายใช้สอยเริ่มเที่ยวกันเนี่ย เศรษฐกิจหมุนไปหมุนไปเนี่ยมันจะเกิด
อืม
เพราะนั้นถ้าผมเป็นรัฐบาลชุดนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะเน้นที่สุดเลยก็คือนี่แหละเรื่องของการท่องเที่ยว
เออ
คุณบอกว่าคุณจะเร่งงบประมาณ แต่คุณบอกว่าคุณจะต้องซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ แล้วคุณคิดว่ากว่าจะประมูลจัดซื้อแต่ละเรื่องแต่ละราวเนี่ยมันจะใช้เวลานานแค่ไหนแค่ทำทำเนียบรัฐบาลเนี่ย จัดซื้อพิเศษ ให้เขามาติดตั้งยังไม่ลงนามในสัญญา
อืม อืม
ล่อเข้าไป140,000ต้องมาต่อหลังจากเป็นข่าวให้เหลือ 90,000 เนี่ย
อืม
แล้ว คนลองนึกภาพสิว่างบประมาณที่กำลังจะเร่งปล่อยออกไปเนี่ย มันจะเกิดสภาพไหนถ้าไม่มีกระบวนการตรวจสอบ
เออนี่คือถือว่าสำคัญเลยนะนี่ขนาดรัฐบาลแบบเนี้ย ยังมีเหตุการณ์ทำนองเนี้ยเกิดขึ้น
คือไอ้กลไกราชการบ้านเราเนี่ยมัน
อืม
คืองานเนี่ยกลไกราชการเห็นนะทำเนียบป้ายแดงเนี่ย
อืม ก็อย่างที่บอกไปคือประเทศไทยเนี่ยจุดอ่อนของประเทศไทยก็คือกลไกของภาครัฐ เป็นมาโดยตลอดเราบอกกันไปตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมฮะทีนี้อยากดูมาเลจังเลย เวลาถ้าเกิดว่าเรามาทำตรงนี้เนี่ยเรามาเปรียบเทียบกัน
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม คือมาเลเนี่ยเขาค้นหาตัวตนเขาเจอไงก็อย่างที่ว่าเขาก็มุ่งไปสู่เรื่องของ
มาเลเนี่ยเป็นยังไงแล้วเรา เออ ครับผม
innovation เลยล่ะ
ครับมาเลนี่ที่เท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับ
คือ 20
คือเรื่องราวของการแข่งขัน
เขาอยู่ที่ 20 เขากระโด
อยู่ที่20ของโลก 114 อืม
ดจาก 24นะ ขึ้นมาที่20นะ แล้วสกอร์เกรดเขานะจะ1 ถึง 7เนี่ยเขาอยู่ที่ 5.2 แล้วนะ
โอ้โหมันก็
ไอปีก่อนหน้านี้เขาอยู่ที่
เกือบ
5 นะ
ถ้าเป็น
ของเราเท่าไหร่ 4.7
ถ้าเป็นเกรดก็เป็นเกรดประมาณสัก B B บวก B B บวกแล้วของเรานี่ยังย่ำ C ตอกต่อยอยู่หน่อยนึง
แล้ว per capita income เขานี่
อ่าฮะ
ทะลุไป 10,548 เหรียญ
โห เดี๋ยวนะของไทยนี่อยู่ประมาณสัก
50,000ไอ้ 5,000
5,000 แต่ของเขา
หมื่นหมื่นกับ548
เออ คือเท่าหนึ่งของเราอ่ะ เออ
ของไทย 5,674
นี่คือประเทศอาเซียนด้วยกันแล้วก็ประเทศใกล้เคียงกัน ครับผม
เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยประชากรมันน้อยกว่าประชากร
ว่า
มาเล 29.6 ล้านประชากรไทย 68.2 ล้าน ขนาดเศรษฐกิจเล็กกว่านะ
อ๋อ อืม
GDP แต่มันก็เล็กกว่าไม่มากนะ
ไม่นะ GDP มาเลยนี่
GDP มาเลนี่ 312,000 เหรียญสหรัฐนะ
ครับผม
ของไทยนี่ 387,000
เล็กกว่าไม่มาก
GDP ใกล้เคียงนะ
เออทั้งที่ประเทศเขาเล็กกว่า
ทั้ง
อ่าเข้าใจ
แต่นี่มาเลเนี่ยเขาค้นหาตัวเองเจอแล้วไง
ครับ
เขาก็เน้นไป innovation คือสกอร์ที่เขาออกมาแสดวแห้วเลยเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของไอ้ basic requirement ทางด้านสถาบันนี้เขาได้ 5.1 คือปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอาจจะยังมีในตัวไอ้ปัญหาเรื่อง
อืม
ปัญหาใหญ่ของมาเลปัญหาเรื่องคอร์รัปชันอยู่ที่ 17%
ก็คล้ายๆกับเราแต่ว่าของเรา21แต่มาเลน้อยกว่าได้แค่17
แต่ว่าหมวดที่ ในส่วนของสถาบันที่เขาได้ดีคือว่าเขามีเสถียรภา
อืม
พของรัฐบาลเขาดีขึ้นใช่ไหมมันก็เขาก็โอเค
ครับ จริงๆดีมาตั้งแต่มหาเทแล้วแหละ
ใช
แล้วก็มาคุณนาจิบ
่ คือมันถูกปูพื้นฐานไว้ดีไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสถาบันนี้เขาอยู่อันดับ
อืม ครับผม
20
เออ
Infrastructure เขาอยู่อันดับ 25 Macro Economy นี่เขารู้สึกจะด้อยกับเราด้วยซ้ำMacro Economy ของเราอยู่ 19อ่ะ
อืม
ของเขาอยู่ 44อ่ะ
เออ คือภาพมหภาคของเขาอะด้อยกว่าเราแต่การบริหารมันเห็นภาพเลยนะ คือการบริหารจัดการของเขามันดีมาก
คือภาคราชการเขาขับเคลื่อนประเทศได้ดี
มันถึงเป็นอย่างนั้น เออ
ถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆ
ครับ
ก็คือว่าในกลุ่มสถาบันของเขาเนี่ยสกอร์เขาออกมาสวย
อืม
อันสืบเนื่องมาจากไอ้กลไกราชการเขามันเดินแบบคึกคักเข้มแข็ง เอาละอาจจะมีปัญหาคอร์รัปชันอยู่บ้างก็ไปจัดการกันเสถียรภาพด้านการเมืองเขาดีเพราะฉะนั้นมันขับเคลื่อนประเทศไปได้
อืม
แล้วก็ตัวgood market efficiency เขาก็ค่อนข้างดีเขาอยู่เบอร์ 7น่ะ
อืม
ของเราอยู่ 30อ่ะ
เออ Good Market ก็คือประสิทธิภาพของตลาดสินค้า
แล้วคุณอย่าทำเป็นเล่นไปในอนาคตตลาดหุ้นกัวลาลัมเปอร์เนี่ยเผลอๆเนี่ยจะแซงไทย เพราะว่า
อืม
Financial Market Development เนี่ยเบอร์ 4 ของโลก
โอ้ financial ใช่ไหมนั่นคือภาพรวมแต่ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ยอมใครที่ไหนนี่เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอยู่นะฮะ <laughs> แซงสิงคโปร์ได้แล้ว
เอาแต่นี่เขาที่ 4 ของโลกสกอร์เขา 5.6
เออแต่นี้มันเป็นภาพรวม ครับผมเอ๊ะไทยอยู่ที่เท่าไหร่ไทยประมาณสักเท่าไหร่นะฮะ
Financial ของไทยอยู่ 34
โอ้มันต่างกันเยอะ ต่างกันเยอะ คือไฟแนนซ์เนี่ยมันรวมทั้งหมดนะทั้งตลาดเงินตลาดบอลตลาดทุน
คือ direction เขานี่คืออย่างนี้ไง คือถ้าเรามองภาพของมาเลเนี่ยคือมันหาตัวเองเจอแล้วมันจะไป
อ่า
innovation มันไปทางด้านหานวัตกรรมมันประเทศมันพยายามขับเคลื่อนไอ้ที่เราบอกว่าในนโยบายรัฐบาลบอกดิจิตอลอะไรนั่นน่ะ
อืม เออส่งเสริมธุรกิจดิจิตอล
มาเลไปแล้ว มาเลไปแล้ว
เออ
มาเลมันบอกมันจะไปตรงนั้นแล้วพอมันจะไปตรงนั้นเนี่ยมันต้องระดมทุนเนี่ย
<laughs> อืม
แล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมันก็ต้องดึงไอ้พวกบริษัทที่ เนี่ยด้านไอทีทั้งหลายเนี่ยให้ไปลงทุนกับมัน เพราะนั้นไม่น่าแปลกใจว่าทำไม Financial Market Development มันขึ้นมาที่ 4เพราะว่าเมื่อมันต้องการระดมทุนเนี่ยมันต้อง
อืม
กระตือรือร้นในการทำเรื่องพวกนี้ให้มัน จูงใจให้นักลงทุนเข้าไป
คือมาเลเซียมีโอกาสเป็นศูนย์กลางทางการเงิน
ถูกต้อง
ได้มากกว่าเราที่เราพยายามที่จะบอกตลอดว่าเราจะพยายามเป็นศูนย์กลางทางการเงินเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี location ที่ดีขอโทษเถอะครับถ้าไปดูอันดับความสามารถทางการแข่งขันด้านการเงิน
ที่สี่
มาเล ชนะเรานะครับ
เออ
ชนะเยอะด้วย
เออ
คะแนนเท่าไหร่นะพี่ที่สี่เนี่ย
5.6
ห้าจุดของไทยล่ะ ของไทยนี่ถึงสักเท่าไหร่ฮะน่าจะประมาณสี่กว่า
ของไทย 4.6
โอ้ ตั้ง
1สกอร์
โหนะฮะ
แล้วสุดท้ายที่บอก พอเขาบอกเขาไป innovation ไป sophistication factor คือแบบเน้นเรื่องพวกนี้แล้วนะ
อืม
คุณไปดูสกอร์เฉพาะในส่วนนี้เขาเนี่ยเขาอยู่ที่ 17 ของโลก
อืม
17 ของโลก
innovation นะ
ของเรา 54
โอ้
Business Sophistication เขานี่อยู่ที่อันดับที่ 15
เออ business sophistication คือพวกศักยภาพทางธุรกิจของเขาคือแข่งขันได้อ่า
แบบธุรกิจที่มัน innovation อยู่ที่ 21 ของโลก
เก่งนะ
ประเทศไทย 67
นี่
คือถามว่าไอ้พวกนี้มันจะเกิดขึ้นมาได้ลอยๆไหม ผมยกตัวอย่างรูปธรรมก่อนจบ กลุ่ม SCG เนี่ยนะกับกลุ่มปตทเนี่ยนะ
อืม
ให้ความสำคัญกับงาน แล้วก็CP เนี่ยนะให้ความสำคัญกับ R&D มากนะ
อืม
ในสายของตัวเอง อย่าง CP เนี่ยคุณเห็นชัดเลย คุณเข้าเซเว่นทุกวันนี้มันมีผลิตภัณฑ์สากกะเบือยันเรือรบแล้ว
อ่าถูกแล้ว
แล้วมันอีกหน่อยหมูปิ้งก็คงไปเวฟขายได้แล้ว
มีแล้ว มีแล้ว
ใช่ไหม
<laughs> เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมูย่างเนี่ยก็มีแล้ว
เพราะมัน มันไปสารพัดเพราะนั้นเขาเอาดีทางนี้เขาคิดแหลกลานว่าจะทำยังไงเพื่อทำทางนี้SCG นี่ก็เน้นนวัตกรรมด้านวัสดุก่อสร้างอะไรไป
อ่า
ปตทก็เน้นสายของตัวเองไปเนี่ยแต่มันไม่มีcenter กลางที่แบบเฮ้ย สมมติเราบอกว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวมันต้องมีคนคิด innovation ใหม่ๆ
ใช่
นะ
ทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะคิด
ซึ่ง
innovation ได้
อะไรอ่ะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือรัฐบาลมันต้องเป็นตัวนำ
อืม
คุณจะให้เอกชนนำ30-70เงี้ยเหรอ
ปี30,000 ล้านพอไหมไม่พออ่ะ
มันต้องกลับด้านมันต้องเป็นรัฐบาล
เจ็ด
สมมุติว่า 1% ของ GDP เนี่ย
อืม
ไอ้ 1% นั้นนะรัฐบาลต้องเทค70
เออ
แล้วคุณไม่ต้องไปห่วงแล้วพูดง่ายๆสมมติว่าบน100,000 ล้านเนี่ยถ้ารัฐบาลบอกว่าเฮ้ยกูลงทุนปีนี้เรื่อง R&D เนี่ยทุกหน่วยงานมหาลัยทั้งหลายมาขอเลยทุนเทินวิจัยเนี่ยรัฐบาลจ่ายให้ไปช่วยคิดค้นแล้วก็เอาให้ไปต่อยอดภาคเอกชนเอาไปต่อยอดเองเนี่ย คุณลงไป 70,000 เนี่ยเดี๋ยวเผลอๆเอกชนลง อีกมหาศาลไม่ต้องไปคิดสัดส่วน 70-30 หรอก
อ๋อถ้าเกิดเครื่องมันติดแล้วมันก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อย
เพราะนั้นรัฐบาลอย่าไปบอกว่า 1% ของ GDP โดยสัดส่วนภาครัฐ 30 เอกชน 70 ปะโต ถ้าก็บอกไปเลยสิว่าฉันจะลง R&D เนี่ย 1% ของ GDP
ๆเออ
เอกชนลงเท่าไหร่เรื่องของเอกชนแต่ฉันจะเป็นหัวหอก
อ่า ครับนั่นแหละโดยสรุปทิศทางของประเทศไทยถ้าเกิดว่าจะเน้นทางการท่องเที่ยวแล้วก็สร้างนวัตกรรมให้มันขึ้นมาให้ได้เอาเน้นการท่องเที่ยวก่อนก็ได้แล้วนวัตกรรมท่องเที่ยวขึ้นมา
เฮ้ยคนไทยนี่ไม่ได้อุจจาระนะอย่างสมมุติว่าไอ้ดิจิตอลเลยที่คุณพูดถึงเนี่ยคนไทยคิดแอปเองได้
เออ เออ digital business
คนไทยคิดแอปพลิเคชันขายได้นะ
อ่าจริงนะครับเพราะคนไทยเล่นเกมเก่ง <laughs> เอาล่ะครับพี่โก้ครับวันนี้ก็สรุปว่าประเทศไทยเดินหน้าไปได้แต่ว่าจะต้องมีนวัตกรรมแล้วก็รัฐบาลต้องหนุนจริงๆเออไม่ได้น้อยนะครับ
ใช่ คือถ้าอยากหลุดจากประเทศกับดักรายได้ปานกลางเนี่ยมันต้องเน้นทางนี้
เออ อืม เออเพื่อให้ประเทศไทย
แล้วมันจะไปช่วยแก้ปัญหาพื้นฐานหลายๆเรื่องเรื่องสินค้าเกษตรเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
อ่ะเพื่อที่ประเทศไทยจะได้ก้าวหน้าสามารถแข่งขันกับโลกได้นะฮะตามมาเลยให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับและเนี่ยแหละครับก็คือความสามารถทางการแข่งขันของประเทศไทยนะครับแล้วก็นโยบายต่างๆของรัฐบาลนะฮะลองเอาไปทบทวนดูครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีอุปสรรคอยู่ณจุดไหนอย่างไรและเราจะพัฒนาณจุดไหนอย่างไรนะครับซึ่งเชื่อว่าถ้าพัฒนาถูกทางประเทศมันก็ไปอย่างถูกต้องนั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับเปิดเวลาสำหรับ IB Insight นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะครับได้3ช่องทางครับช่องทางแรกผ่านช่อง News One นะครับ IPM 64 นะครับจันทร์อังคารพุธเวลา 10:30 น.ถึง 11 น.นะครับแล้วก็2ช่องทางเว็บไซต์ครับก็คือ ibizchannel.com แล้วก็ manager.co.th นั่นเองนะครับหมดเวลาสำหรับผมครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ